หุ้นที่ประกาศงบออกมาดี หรือว่าหุ้นที่ประกาศงบออกมาแย่แบบไหน สามารถทำให้เราได้กำไรมากกว่ากัน คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผม Stocky Investor นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากที่ว่ามีนักเรียนนะครับ ลูกศิษย์ผมเนี่ยเขาถามเข้ามานะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงประกาศงบปีรอบปี หกห้า นะครับ เราควรจะซื้อหุ้นที่มันประกาศงบออกมาดี หรือว่าเราจะไปซื้อหุ้นที่แบบราคามันตกๆ เพราะว่างบมันประกาศออกมาแล้วมันแย่ดีกว่า แบบไหนเนี่ยมันจะทำกำไรได้ดีกว่ากันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับมันเป็นมาจากเก็บข้อมูลมาจากตัวผมเองแล้วกันนะครับก็ที่ผมเห็นแล้วกันเนาะก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่ผมลงทุนเนี่ยผมเนี่ยมักจะชอบลงทุนแบบหลังมากกว่านะครับก็คือผมจะชอบลงทุนในแนวที่แบบว่าเวลาที่หุ้นเขาประกาศแล้วงบออกมาแย่นะครับลงทุนในหุ้นที่ประกาศงบออกมาดีๆเนาะตรงนี้มันมีเหตุผลอยู่เนาะก็คือตรงที่ว่าเวลาที่งบมันประกาศออกมาแย่เนี่ยเราจะต้องไปเช็คก่อนครับว่าราคาของมันเนี่ยตกลงมาด้วยหรือเปล่านะครับถ้าราคาของมันตกลงมาด้วยอ่ะผมมักจะชอบนะครับแต่ว่าถ้าราคามันไม่ได้ตกลงมาเนี่ยอันเนี้ยผมก็มองว่าแสดงว่าคนที่ถือหุ้นอยู่เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ตกใจที่งบมันออกมาแย่เนาะตรงนี้ก็อาจจะยังไม่ใช่โอกาสเท่าไหร่นะครับกลับกันนะครับเวลาที่หุ้นประกาศงบออกมาดีเนี่ยมันก็จะเป็นตรงข้ามกับกรณีเมื่อสักครู่นะครับก็คือเวลาที่หุ้นออกมางบออกมาดีเนี่ยราคามันก็มักจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแต่มันก็จะท่าเดียวกันเลยครับว่าถ้าสมมติว่ามันประกาศงบออกมาดีแล้วราคามันยังไม่ขึ้นเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสให้ซื้อได้เนาะแต่ผมมักจะเห็นกรณีที่บางครั้งเนี่ยงบยังไม่ประกาศด้วยซ้ำนะครับแต่ราคาเนี่ยก็วิ่งขึ้นมารอแล้วเนาะแบบเนี้ยก็เชื่อว่าหลายๆคนคงจะเคยเห็นกันครับมันก็เลยทำให้ผมมองว่าหลักการลงทุนแบบว่าเวลางบประกาศออกมาดีแล้วเราค่อยไปซื้อเนี่ยผมกลัวว่าเราจะแบบซื้อไม่ทันคนอื่นแล้วนะครับเพราะว่ามันมีหลายคนที่ซื้อหุ้นไปก่อนหน้าเราทำให้ราคาเนี่ยมันค่อยๆวิ่งปรับระดับเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับกลับกันนะครับกับหุ้นที่เวลางบประกาศออกมาแย่เนี่ยผมมักจะได้กำไรจากหุ้นพวกนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับก็คือบางครั้งเนี่ยเวลางบมันประกาศออกมาแย่เนาะมันก็จะเกิดการตกใจชั่วคราวนะครับที่ทำให้ราคาเนี่ยตกลงมาเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปประเมินมูลค่าดูอีกทีนะครับว่ามันสมเหตุสมผลหรือเปล่าเนาะงานราคานี้นะครับไม่ใช่ว่าเราไปซื้อหุ้นที่มันแพงอยู่แล้วนะครับมันอาจจะแค่แพงมากเราตกลงมาเหลือแพงเฉยๆอันนี้ก็อาจจะต้องใช้การ valuation หรือว่าประเมินมูลค่าเนี่ยเพื่อตรวจสอบดูอีกทีก่อนนะครับแล้วก็อีกเงื่อนไขนึงนะครับที่อยากจะให้ดูด้วยเนี่ยเวลาที่ราคาหุ้นมันปรับตัวลงมาเนี่ยเราเราต้องไปเช็คเนาะว่าเราต้องไปตรวจสอบดูนะครับว่าข่าวที่เขาประกาศออกมาเนี่ยหรือว่างบที่ประกาศออกมาเนี่ยเวลางบมันตกลงมาเนี่ยกำไรที่มันตกลงไปครับมันเป็นกำไรที่ตกลงแบบชั่วคราวหรือว่าถาวรคีย์หรือว่าประเด็นหลักๆเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับก็คือคำว่าชั่วคราวหรือถาวรตรงนี้เลยเนาะถ้าเราสามารถพิสูจน์ได้ว่ากำไรที่มันตกลงมาเนี่ยมันเป็นกำไรที่ตกลงแบบชั่วคราวนะครับแล้วก็ valuation ที่เราประเมินแล้วราคามันไม่ได้แพงเกินไปนะครับหุ้นแบบเนี้ยเราสามารถซื้อแล้วก็ทำกำไรได้เลยครับเป็นหลักการที่ผมใช้บ่อยนะครับแล้วก็ทำให้ผมได้รับผลตอบแทนเนี่ยอยู่ในระดับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับทุกๆครั้งนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องนะครับสำหรับคนที่ชอบซื้อหุ้นที่แบบกำไรออกมาโตๆเนี่ยอันนี้ผมก็เห็นหลายๆคนแล้วกันครับที่แบบซื้อเข้าไปแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยจะไปติดดอยนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเวลาที่ราคามันขึ้นเนี่ยแน่นอนครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะแบบอยากจะเข้าไปซื้อด้วยนะครับอยากจะเข้าไปจอยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยกำไรที่มันโตขึ้นเนี่ยถ้า มันก็จะไปเข้ากรณีเดิมเหมือนกับว่ามันเป็นกำไรที่โตขึ้นแบบชั่วคราวหรือถาวรเนาะถ้ากำไรมันโตขึ้นแบบถาวรเนี่ยอันเนี้ยจะไม่ค่อยเจ็บตัวเท่าไหร่ครับแต่ถ้ากำไรมันเป็นกำไรพิเศษหรือว่ากำไรที่แบบโตมาจากเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่แบบมาแค่ไตรมาสไตรมาสเดียวเนี่ยตรงนี้มันอาจจะทำให้เป็นอันตรายนะครับหรือว่าทำให้เราซื้อแล้วสุดท้ายแล้วหุ้นมันปรับตัวลงมาได้เนาะก็อันนี้อยากให้ระวังไว้นิดนึงครับสำหรับคนที่ซื้อหุ้นที่งบเติบโตนะครับยิ่งเติบโตมากๆเนี่ยอาจจะต้องระวังเป็นกรณีพิเศษเลยเนาะเพราะผมเห็นลูกศิษย์ผมหลายคนเนี่ยทักเข้ามาเนี่ยถามเข้ามาเนาะหลายๆตัวเนี่ยที่เข้าไปซื้อกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นที่แบบงบออกมาแล้วแบบโตๆสักเกือบหมดเลยนะครับที่แบบติดดอยกันนะจะมีปัญหากันนะครับแล้วก็มีคำถามนึงนะครับที่เขาบอกว่าเวลาที่เขาประกาศงบปีนะครับอย่างปีหกห้าเนาะทำไมถึงต้องเอาไปลบ คิว หนึ่ง คิว สอง แล้วก็ คิว สาม ก่อนเนาะก็คืออันนี้เป็นเรื่องของการเงินนะครับว่าเวลาที่หุ้นเนี่ยเขาประกาศงบนะครับเขาจะประกาศทั้งหมดสี่รอบเนาะปีนึงเนี่ยเขาจะประกาศสี่รอบนะครับก็คือประกาศทุกๆสามเดือนนะครับตั้งแต่เดือนมกราจนถึงมีนาเนาะก็คือสามเดือนแรกเนี่ยเขาก็จะเอามาประกาศประมาณเดือนที่สี่เดือนที่ห้าเนี่ยนะครับรอบนึงก่อนนะครับเป็นของไตรมาสแรกเนาะอีกสามครั้งก็คือ คิว หนึ่ง ไปแล้วเนาะ คิว สอง คิว สาม นะครับแต่ของ คิว สี่ เนี่ยมันจะเว้นเรื่องนึงนะครับก็คือตั้งแต่ช่วงเดือนเก้าจนถึงเดือนสิบสองเนี่ยมันเป็นช่วง คิว สี่ เนาะเขาอะจะไม่ประกาศออกมาในงวดแบบรอบสามเดือนให้เราเห็นนะครับเขาจะประกาศเป็นแบบงบรวมของงบทั้งปีออกมาเลยเนาะก็คือในงบไอ้งบปีเนี่ยมันจะรวมตั้งแต่ คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม แล้วก็ คิว สี่ เอามาแบบดุลถ้าเป็นงบดุลก็ดุลกันถ้าเป็นงบกระแสเงินสดก็เอามาบวกกันนะครับแล้วก็งบกำไรขาดทุนก็เอามารวมกันเลยนะครับทีนี้เนี่ยเวลาเขาคิดเนี่ยเขาก็เลยอยากจะให้แบบมองเฉพาะ คิว สี่ เนาะว่าขนาดตอนเรามอง คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม เนี่ยเรายังมองเป็นรายไตรมาสเลยใช่ไหมก็คือทุกๆสามเดือนเนาะแต่พอเราไอ คิว สุดท้ายเนี่ยไอ้งบงบงบปีเนี่ยเวลาเขาประกาศมามันเป็นแบบรวมทั้งหมดสิบสองเดือนอะถ้าเรามาเปรียบเทียบเนี่ยมันก็จะแบบสับสนเนาะเขาก็เลยต้องมองแบบให้มันเป็นรอบสามเดือนเฉพาะเดือนเก้าจนถึงเดือนสิบสองมันก็จะเป็นเรื่องของความยุ่งยากของงบการเงินนิดนึงนะครับที่บางครั้งเนี่ยเราจะต้องเอางบปีเนี่ยเอามาหักล้างกับงบ คิว หนึ่ง ถึง คิว สาม เองนะครับตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับว่ามีบางเว็บไหนหรือเปล่าเนาะที่สามารถดูงบแยกเฉพาะ คิว สี่ แบบเราไม่ต้องเอามาลบดุลเองแบบไม่ต้องเอางบปีมาหาเป็น คิว สี่ อย่างเดียวเองหรือเปล่านะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เอางบมาเปิดแล้วก็นั่งเทียบลบเอา คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม ตัดออกเนาะก็เพื่อนคนไหนที่มีเว็บไหนก็แนะนำเข้ามาได้นะครับที่สามารถเปิดดูเฉพาะ quarter สี่ได้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอสรุปนิดนึงเนาะว่าเวลาที่งบเขาประกาศออกมาดีหรือแย่เนี่ยตรงเนี้ยผมมองว่าอาจจะยังไม่ใช่ประเด็นสำคัญเนาะอยากจะให้โฟกัสไปที่การประเมินมูลค่ากับราคาหุ้นนะตอนนั้นมากกว่านะครับว่าเวลาที่เราประเมินมูลค่าแล้วออกมาเนี่ยราคาของมันเนี่ยยังอยู่ต่ำกว่ามูลค่าหรือเปล่าตรงเนี้ยสำคัญมากกว่านะครับถ้าสามารถซื้อได้ที่ราคาต่ำกว่ามูลค่าเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเจ็บตัวมากแล้วก็ได้กำไรนะครับผมแต่ถ้าจะต้องซื้อแบบว่าเลือกซื้อจากเงื่อนไขที่กล่าวมาข้างต้นจริงอ่ะว่าเราจะดูหุ้นที่งบเติบโตหรือว่าหุ้นที่งบออกมาแล้วแบบมันออกมาแย่กว่าปกติที่ควรจะเป็นเนี่ยแบบไหนเนี่ยท่าไงนะครับที่ผมใช้แล้วผมได้กำไรมากกว่าเนี่ยก็จะเป็นท่าที่แบบซื้อไอ้พวกที่งบที่ผลประกอบการออกมาแย่ๆแล้วราคามันตกๆอย่างเงี้ยครับผมมองว่าไอ้ค่าเนี้ยมันจะเล่นง่ายกว่าไอ้ค่าที่แบบไปเล่นซื้อหุ้นที่แบบกำไรมันออกมาเติบโตอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่พวกนั้นเนี่ย ราคามันจะวิ่งขึ้นไปก่อนที่งบจะประกาศออกมาด้วยซ้ำนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่มีคำถามนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์ไม่ได้นะครับ หรือว่าจะทักไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงผมก็จะมาทยอยตอบเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ